อาคารโครงการก่อสร้างศูนย์ศึกษาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหรืออควาเรียมหอยสังข์ในพื้นที่ของวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์จังหวัดสงขลาที่ก่อสร้างมานาน 15 ปีแต่ก็ยังไม่เสร็จนะครับล่าสุดปปช.รายงานความคืบหน้าตรวจสอบทุจริตโครงการนี้ด้วยการแจ้งข้อกล่าวหาแก่ผู้ถูกกล่าวหาแล้ว 27 คนขณะนี้อยู่ระหว่างรับฟังคำชี้แจงข้อกล่าวหา ส่วนภาคประชาชนจังหวัดสงขลาไปตรวจสอบพบว่าล่าสุดนี้สภาพทรุดโทรมอย่างหนักนะครับคุณผู้ชมมีร่องรอยน้ำรั่วจากหลังคานองพื้นอีกหลายจุดส่วนตู้แสดงพันธุ์สัตว์น้ำน้ำก็พร่องลงมาเกือบครึ่งนะครับและยังมีร่องรอยการลอบเข้าไปขโมยทรัพย์สินด้วยโดยเฉพาะอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ถูกขโมยไปแล้วส่วนหนึ่งแม้ก่อนหน้านี้กรมอาชีวศึกษาจัดจ้างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้ามาดูแล ประชาชนจึงมองว่าควรจะเข้ามาดูแลสมบัติของชาติให้มากกว่าที่เป็นอยู่ครับและเรียกร้องให้รัฐบาลชุดปัจจุบันช่วยกันผลักดันก่อสร้างให้แล้วเสร็จเพื่อใช้ประโยชน์ในอาคารแห่งนี้ให้คุ้มกับงบประมาณ 14,000 ล้านบาทครับ
คนสงขลาอยากเห็นอควาเรียมไหมอยากเห็นแต่ความคาดหวังหมดแล้วครับมันหมดความคาดหวังแล้วเพราะว่า 1,400 ล้านเนี่ย จังหวัดสงขลาคนสงขลาเสียโอกาสวันละ 60,000 บาท แถม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับปล่อยปละละเลยให้มีการลักขโมย มีความเสียหายซึ่ง ต้องมีการตรวจสอบนะครับว่าทรัพย์สินที่เหลืออยู่เนี่ยมีเสียหายไปอย่างไรบ้างแล้วใครเป็นคนมาลักขโมยนะครับ
ผู้อำนวยการวิทยาลัยประมงติณสูลานนท์ยอมรับนะครับว่าผู้ปกครองรวมถึงผู้ที่ทราบเรื่องอควาเรียมหอยสังมักจะพูดถึงเรื่องนี้เพราะว่าใช้เวลาในการก่อสร้างยาวนานนะครับน่าจะมีการให้ใช้ประโยชน์จากอาคารแห่งนี้ให้ได้ครับมองว่าหน่วยงานในจังหวัดสงขลาอาจจะมีการขับเคลื่อนร่วมกันทุกภาคส่วนเพื่อจะได้เริ่มต้นหารือกันนะครับว่าจะใช้ประโยชน์รูปแบบใดกับอาคารอควาเรียมหอยสังนี้ครับ
อาจจะต้องใช้ความร่วมมือในการ ทั้งภาคทุกภาคส่วนนะครับ โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสงขลาไม่ว่าจะเป็นทาง จังหวัดทางอบจ.หรือว่าส่วนท้องถิ่นต่างๆ เข้ามามีส่วนร่วมในการพิจารณาร่วมกันว่าเราจะมีการขับเคลื่อน ให้มีการใช้ประโยชน์ในลักษณะไหนให้มากที่สุด เพราะสุดท้ายแล้วอควาเรียมหอยสังนี้ก็เป็นของพี่น้องประชาชนชาวสงขลาเพราะฉะนั้น จะขับเคลื่อนให้แล้วเสร็จและให้เกิดการใช้ประโยชน์สูงสุดนี่ก็อยากให้พี่น้องชาวสงขลาได้มีส่วนร่วม ในการร่วมตัดสินใจด้วยครับ
อควาเรียมหอยสังนี้มีชื่อโครงการว่าโครงการก่อสร้างศูนย์ศึกษาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับโดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาใช้งบประมาณไปแล้วถึง 1,400 ล้านบาทครับ